นี่คือเจดีย์ธาตุนะคะ ที่เก็บกระดูกของแม่นะคะ คือตรงนี้สร้างไว้นานมากแล้วนะคะ สร้างไว้ก่อนที่บ้านหลังนี้จะสร้างขึ้น เพราะว่าตอนนั้นเป็นที่ดินสวนนะคะ เป็นที่ดินนา พ่อก็เลยสร้างตรงนี้ไว้ที่นาเป็นที่นาเลยกันแล้วกันเนาะแต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นมานะคะ เราก็มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็เลยมีการก่อสร้างบ้านหลังนี้เกิดขึ้น เพื่อที่จะให้พ่ออยู่อาศัยเป็นบ้านหลังใหม่นะคะ ทุกคน ทีนี้หลังจากเราสร้างบ้านหลังนี้เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะมีการทำการคิดนะคะ ว่าจะต้องย้ายเจดีย์ธาตุซึ่งเป็นที่เก็บกระดูกของแม่ย้ายไปอยู่ท้ายสวนค่ะทุกคน ตามไปดูนะคะ ว่าท้ายสวนที่รักจังจะย้ายไปคือในจุดไหนนะคะ ตามกันไปเลยค่ะ ท้ายสวนก็คือตรงนู้นนะคะ ทุกคน นะอยู่ไกลๆนะคะ ตรง บริเวณต้นยูคานะคะ ที่เป็นแถวๆนู้นนะคะ เดี๋ยวเดินตามรักจังไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าที่ใหม่ที่จะย้ายเจดีย์ธาตุของแม่ไปอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ ตามกันมาดูนะคะ นี่คือเป็นบ้านชั่วคราวของพ่อนะก่อนนั้นนะคะ ก่อนที่จะสร้างบ้านหลังนี้ค่ะทุกคน บ้านสีฟ้าหลังนี้นะคะ ที่สร้างให้พ่อเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะรักจังยกมาทั้งหลังจากที่เราไปสั่งเขาไว้นะคะ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะทุกคน นี่คือบ้านเก่าที่พ่อเคยสร้างเอาไว้อยู่บริเวณริมด้านข้างตรงลานจอดรถก็คือหลังของบ้านหลังนี้ค่ะ คือสร้างไว้ตรงนู้นนะคะตอนนี้คือต้นกอไผ่บังเนาะทีนี้พ่อสร้างเอาไว้แล้วก็ตรงนี้เป็นทุ่งนาเป็นที่สวนนะคะ ดังนั้นพอรักจังมีโครงการว่าจะสร้างบ้านหลังนี้ให้พ่อ เราก็เลยขยับขยายย้ายบ้านหลังเก่า ซึ่งพ่อก็ไม่รื้อทิ้งเนาะเอามาตั้งไว้ท้ายสวนเช่นเดียวกันนะคะ พร้อมกับตรงนั้นก็อยู่ติดกับบริเวณเล้าไก่ค่ะทุกคน มีเล้าไก่อยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ ส่วนบ้านหลังนี้นะคะ พ่อเขาก็เก็บข้าวของของเขาเนาะ แล้วก็มียุ้งข้าวด้วยค่ะทุกคน ยุ้งข้าวอยู่ติดกันมองเห็นไหมเอ่ย นี่เก็บข้าวนะคะ แต่ตอนนี้ไม่มีให้เก็บแล้วค่ะ เพราะว่าไม่ได้ทำนาค่ะ <laughs> นะคะ แล้วก็มีเล้าไก่อยู่ด้านหลังด้วยนะคะ นี่ค่ะ ตรงนี้เป็นบริเวณท้ายสวนนะคะ เป็น เล้าไก่ตรงนู้นค่ะ ทุกคนมองเห็นไหมคะนั่นคือเล้าไก่นะคะ ส่วนบริเวณตรงนี้นะคะ ที่เมื่อกี้เกริ่นถึงว่าจะย้ายเจดีย์ธาตุของแม่นะคะ มาไว้ท้ายสวน ซึ่ง ในบริเวณตรงนี้นะคะเราจะเก็บ วางเจดีย์ธาตุแล้วก็จะเก็บกระดูกนะคะ ของใครก็แล้วแต่นะคะ ในครอบครัวบรรพบุรุษเนี่ยค่ะ ก็จะมาไว้ตรงนี้เราไม่ต้องไปที่วัดไงฮะทุกคน เพราะว่ามันเป็นความประสงค์ของพ่อที่พ่อสร้างขึ้นทำขึ้นไว้ตั้งแต่ ตอนที่แม่เสียชีวิตแล้วนะคะ นี่เพราะว่าถ้าเกิดสมมติเป็นคนจีนเขาก็ต้องไปซื้อสุสานใช่ไหมคะ ซื้อภูเขาอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก็วางที่เก็บกระดูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าของคนไทยนะคะ ก็ไปไว้ที่วัดใช่ไหมคะ แต่พอดีพ่อเขามีที่ดินไงคะทุกคน ก็เลยมาทำไว้ที่บ้านที่สวนของตัวเอง เพราะอะไร เพราะว่าถ้าไปที่วัดมันก็จะมี ไม่เพียงพอไม่เพียงพอเพราะว่าคนก็เสียชีวิตกันเยอะใช่ไหมคะก็จะมีเก็บ ของ เขาเรียกว่าญาติพี่น้องเยอะแยะไปหมดเลยเต็มไปหมดพ่อก็เลยอยากจะแบ่งสัดส่วนคือมาเก็บไว้ที่นาของที่สวนของตัวเองเลยก็คือตรงนู้นก็กลายเป็นว่ามันอยู่บริเวณตรงนู้นแต่จริงๆตรงนั้นมันเป็นที่สวนเป็นที่นาดั้งเดิมนะคะก็เลยไม่มีความรู้สึกว่า มันดูไม่ <laughs> ดูไม่ดีไม่งามเพราะว่าปลูก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะก่อสร้างไว้ในบริเวณสวนแต่พอดีเรามีบ้านไงคะทุกคนเราก็เลยจะต้องย้ายมาไว้ท้ายสวนซึ่งจะได้แยกสัดส่วนจากบ้านที่คนอยู่อาศัยถูกไหมคะนี่คือที่มาของ ได้ย้ายเจดีย์ธาตุประมาณนี้นะคะทุกคนแต่ว่ายังไม่ได้ทำการย้ายนะคะขึ้นอยู่ที่ว่าพ่อจะย้ายวันไหนนะคะมีฤกษ์งามยามดีหรือเปล่าหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่าก็ประมาณนั้นนะคะขอบคุณเพื่อนที่รับชมคลิปนี้ค่ะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ